เรื่องราวที่น่าจับตามองในวงการแบดมินตันขณะนี้คือความสามารถและความมุ่งมั่นของนักกีฬาไทย ที่ยังคงสร้างความประทับใจไม่หยุดหย่อนแม้จะมีการแข่งขันระดับโลกมากมายแต่บาสเฟม เดชาพล ภูวรานุเคราะห์และศุภิสราเพียวสามพรานยังคงโชว์ฟอร์มการเล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความสามารถอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเอาชนะคู่จากเดนมาร์กที่มีอันดับโลกสูงกว่าได้อย่างน่าทึ่งและเป็นฝ่ายเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการแบดมินตันระดับเวิลด์ทัวร์ French Open 2025 ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจ และเป็นแรงบันดาล ใจให้กับนักกีฬาไทยคนอื่นๆ อีกมากมาย แต่ที่นี่คือจุดที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ความสามารถของบาสเฟม ในการเบียด ชนะคู่จากเดนมาร์กที่เป็นหนึ่งในทีมเต็งของรายการนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามขึ้นว่าพวกเขาสามารถรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ตลอดเวลาหรือไม่และหากพวกเขาเดินทางไปยังเวทีระดับโลกต่อไปความสำเร็จนี้จะกลายเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หรือเปล่า สำหรับการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศของรายการนี้เป็นการดวลกันระหว่างคู่ผสมที่มีชื่อเสียง และอันดับโลกสูงอย่างบาสเดชาพลกับเฟม ศุภิสราซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและอันดับ 4 ของโลกพบกับมัทเทียสคริสเตนเซนและอเล็กซานดราโบเจคู่มืออันดับ 38 จากเดนมาร์ก ซึ่งในการแข่งขันรอบที่ผ่านมาทั้งคู่ไทย ก็สามารถเอาชนะคู่จากญี่ปุ่น อย่างฮิโรกิ โมโดริคาวะ และนัตสึไซโตะซึ่งเป็นคู่มืออันดับ 7 ของโลกมาได้อย่างชัดเจน ข่าวที่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทย ยังมีอีกมากเช่น บาสเฟม ที่เคยเป็นรองคู่ญี่ปุ่น ก่อนจะลงสนามในศึก French Open หรือการที่โวลคอฟประกาศความมั่นใจในฝีมือของอัลเมดาก่อน จะเข้าสู้ศึก UFC 321 รวมถึงการแข่งขันที่วิว กุลวุฒิเข้ารับมือและเอาคืนคู่จากอินโดนีเซียและอีกหลายเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความสามารถของนักกีฬาไทย ในเวทีระดับโลกคุณคิดว่าการแสดงศักยภาพในครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางนักกีฬาไทย หรือไม่ รออ่านความคิดเห็นของคุณกันได้เลย